ที่แล้วเตะกี่กิโลครับ นี่แต่ก่อนเตะที่ขาดมั้ย
จ้า
นี่โอ้ยนี่รอยหมาครับตัวครับฉันว่า <laughs> อ้าวรายงานตัว
ครับผมนะครับนายเสถียรนุ่งเขียวกลางนะครับอาบ้านเรายิงหมู่ที่แปดอายุเจ็ดสิบเก้ากลัวาๆแล้ว
โอ้ยเกือบแปดสิบ
ครับ ครับอบตมีชัยเชิดเพชรรัตน์ส่งเข้าประกวดนะครับ
จ้า โอ้ nickname บุญเลี้ยงเสียงเสน่ห์
ป้องกันแชมป์โลกปีนี้ <laughs> ครับปีหกสี่
ป้องมือให้เชิด
จ้าอะปรบมือ
ครับกราบขอบพระคุณครับ
เราคุยเลยเยอะ
จ้า
ที่นี่เราก็ต้องผลงานเด็
คอยดูดู
เราดูนะ
จ้า
เอาไม่ต้องยืน นั่งดูไม่ต้องยืนไม่ต้องชะเง้อขนาดนั้น เดี๋ยวแชมป์เต้ให้ดู ฟังแค่เสียงพอว่ามันก็หึมขนาดไหน
ผู้แข่งขัน
กรรมการพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
แชมป์พร้อมไหมครับ
ระวั
ฟังเสียงนกหวีดครับผมโอ้โหโอ้โหแชมป์แชมป์โอ้โหเอาวัดไปวัดไป
ง เตะ แชมเตะเขามา
แชมป์แชมป์โอ้โหแม่ที่โชว์เตะอ้อมเขาเสียงว่าโอ้ยแกจะมาเหนือชั้นอะไรกระดาษนั้น เตะไปแค่ไกลกว่าแต่จอนพอ จะเตะอ้อมเขาโชว์
ผลปรากฏว่าได้ห้าเม็ดยี่สิบ
อ้าวลูกจอนเยี่ยม เออเอาพอหมู่แปดต่อไปหมู่เก้าไหนหมู่เก้าหมู่เก้ามาเนี่ยอ่าดูจากการเดินเข้ามาภรรยายังอยู่ไหมครับ อยู่ด้วยกันดีนะครับไม่ได้ทะเลาะเบาะแวงกันเนาะแต่วันนี้จะโชว์เตะปีบไม่ได้เตะให้ใครดูโดยเฉพาะ
ครับไม่ได้เจ๊ครับ
เตะแข่งอย่างเดียว อย่าบอกว่าโชว์เมียนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราปกติอ้าวรายงานตัวครับผม
อย่างอา
ผมสุวรรณชื่นวัฒนาครับ อยู่หมู่เก้าอบตแดงส่งประกวดครับ
ตอนนี้หมู่เก้าจะเตะวิบ
จ้ะพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเตรียมตัว
อ้าว
ระวั
ฟังเสียงนกหวีดโอ้ย
ง
ไกลมาก
โอ้ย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 เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เฮ้ยแกอย่าหลอกฉันนะโอ้โห
ไกลมาก
โอ้ยฉันก็สนุกไข่คนเต่าเทปปีว่า
ผลแปดเม็ด
แปดเมตร
พอดิบพอดี โอ้โห สุดยอดแปดเม็ดแปดเม็ดปรบมือสวดสวดแปดเม็ดหมู่เก้าต่อไปหมู่สิบ
แปดเมตรแปดเมตร หมู่สิบหมู่สิบ
อ่าหมู่สิบหมู่สิบใครเอ่ยหมู่สิบตัวแทนหมู่สิบค่ะ ไหนเราเอามาโอ้โหยายเจือ มือพิฆาตแต่งหนา
หมู่อะไรนี่หมู่อะไร
หมู่สิบราย
หมู่เสียบ
รายงานตัวค่ะ
อ้าวรายงานตัวหมู่เสียบ
เจือนาสันเทียค่ะหมู่สิบค่ะหกสิบเจ็ดปีค่ะ
อาชีพทำอะไร
ทำศพค่ะ
โอ้ย
จิกะ
เอ้ยกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
จิกะอยู่ใกล้แกหน่อย
น่ะ
โอ้ยนั่นเด็ก
เนี่ย เนี่ยถ้าพอแกควักมือสะกิดฉัน มันเป็นอย่างนี้เนี่ยอย่าดกแกทำไมไม่บอกฉันงูไปปล่อยฉันดูเขาเขาทำงานอะไรแกรู้ไหมดูทั่วฉันต่อยห้าเมตร
แก แกสวมวิญญาณเตะเลยนะนี่นะ
นั่นเดี๋ยเอาเอาด้วย
นั่นเด็ก พร้อมไหมพร้อมไหม
ฉันเป็นกลาง
อะพร้อมแล้วระวัง
โอ้โหเดี๋ยวมีใครเต้ต่อยแกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เออตอนแรกโต๊ะตรงนี้ฉันเห็นเห็นเลยนะกิ่งกุ้งลงกุ้งลงลงมา ใครเต้ต่อยแกหรือเปล่า
บอกแล้วไม่เชื่ออย่าลบหลู่อืม
เนี่ย
จะมีพลังงานแฝงมาด้วยวันนี้
นะ ก็เป็นได้
จะพ้น
เท่าไหรนะเก้าเมตรยี่สิบเก้า
โอ้โห สุดยอด
โอ
เก้าเมตรยี่สิบเก้าว้าวแกจะทำแจ่มเลยนี่นี่
้ ลุงจอนครับเก้าเมตรยี่สิบเก้าครับลุงจอน
ต่อไป หมู่สิบเอ็ดค่ะออกมาเลยค่ะหมู่สิบเอ็ด
นะ
โอ้โห นางงามวันนี้นางงามจิเต้ปิ๊บ
อ้าวดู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 ซะก่อน ใส่กางเกงข้างในมาไหมครับ โอ้สบายเตะเลยเตะเตะ
อ่ารายงานตัวก่อนค่ะ
ฮะกางเกงในขายาว
หนู หนูชื่อพยอมค่ะโกนสันเทีย
อ้าวหนู หนูไม่ยอม
อายุหกสิบเจ็ดจ้ะ
เนี่ย
บ้านไหน
อยู่ดอนเต้าหมู่สิบเอ็ดค่ะ
เนี่ย
อาชีพทอดไก่ขาย
มากูจะกินไก่นี่แหละมา มาทอดไก่ทอดไก่สู่สู่
เต้นนี้แก้วปิ้งไก่ก่อนดีไหมเนี่ย
ไหนลองง้างดูครับง้างดูง้าง นึกเอางี้งวมงวมงวมแค่ทำแบบแฮะดูทั่วโอ้ยตายแล้วเนี่ย
เออ เดี๋ยว กรรมการโกงไปโกงมา
ไหน ลองลองทำท่าดูทำท่าเต๊ะก็ทำไง อันนั้นนึกเอาก็ได้ว่าเป็นใครนึกเอา
อาจไม่ใช่ต่อยมวยด้วยนะน่ะ
ฮะเตะ
เตะจะมาโอ้ท่ามวยด้วย
เออ เอออันนี้พี่เลี้ยงเนาะ
จ้า
ไอ้เลี้ยงพี่มาเนี่ย
เออ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอ้าวเตรียมตัวนะครับ กรรมการครับ
พร้อมระวัง
อ้าว โอ้ยอ้าวเจ้าหน้าที่อุปชฌาย์รอนั่นเดี๋ยวเอาวัดวัด
กระโปรงพันขาแก
เนี่ย
จับปลิวว่อนแกเอาท่าสวยด้วย
ใช่ ถ้าสวย เมื่อกี้เจ้าหน้าที่ช่างภาพทันไหมเมื่อกี้เนี่ยเออ
จ้ะ ทานตอนขาถ่างพอดี
นั่นเด็ ไหนกลัวแล้ว ตัวลอยเลยหยงโอ้โหพูดได้ได้
พร้อม
stop action
ห้าเม็ด
ห้าจุดห้า
ห้าเม็ด
ห้าห้าห้า
โอ้ห้าห้าห้าโอ้ย ไหนลองหัวล่อดู
ห้าห้า
อีกห้าหนึ่งอีกห้าหนึ่ง
ห้า
อ้าวขาดอีกห้าหนึ่งห้าต่อไปหมู่อะไรอะหมู่สิบสองเราเจอกันประจำเนาะยาเนาะฉันให้แรงยาฉันไม่ใช่ขี่โฉก็ดอก ฉันถามยาก่อนยาลองก้าวขาให้ฉันดูด้วยคือฉัน ฉันเรียกย่ามารับตังค์ย่าชอบเดินงี้นะ แต่ว่าเทปดีได้
นั่นตอนนั้นตอนนั้นรับตังค์
เออนี่ ไม่ค่อยอยากนั่นเนาะเราทำท่าไปงั้นแหละ
เอออย่า
แต่เวลามีเกมการแข่งขันกีฬาแล้วยอมไม่ได้
ใช่
ค่ะ
เอาย่ารายงานตัว
ยายเทียบหวังร่องกลาง มันใหม่ หมู่สิบสอง
วันนี้สู้ไหม
สู้
เดี๋ยวใครส่งเข้าประกวดอุ้ยใครส่งเข้าแข่ง
เออ ลูกไผ่
ลูกไป
เอ้ยลูกไผ่โปรโมทเออ
ลูกไป หวังนอกกันลูกไปลูกไปเออมีเอาเอาที่นี่กติการู้ไหมย่าฉันว่านะ
เออ สุดยอด พร้อมนะ
เอาตามถนัดที่ถอดหรือที่ใส่ก็ได้ ไม่ใช่ผ้าถุงรองเท้านะรองเท้า ฉันกลัว
แกก็พูดดีๆอะไร
ฉันกลัวคนเฒ่าเจ็บจริงเนาะเอาถนัดเด้อแล้วก็เตะไปข้างหน้าไอ้ประเภทแบบช่ำแช่มเก่าเตะขึ้นเขาไม่ต้องหันไปนะหันไปเขายกตัวอย่างอย่างอย่าเตะอย่างนี้เด้อเงี้ยเขาว่างั้นเองก็เตะตรงไปนู่นนะยาเนาะเดี๋ยวฟังเสียงกรรมการเป่านกหวีดไหน
พร้อม ระวัง
โว้ยไหนเปรียบไหนเปรียบไหนไหนโอ้โห
โอ้ย นี่ แกเตะเวอร์ชันพิเศษหมุนหมุนหมุนเหมือนเสิร์ฟบัลเล่เลยควงเลย
ใช่ ควงควงโชว์เลยควงโชว์ เนี่ยติดไซส์ครับติดไซส์
ยอด จ้ะผลปรากฏสามเมตรสี่สิบสองค่ะ
โอ้ย.